ผมเคยวิ่งสุดแรง เพื่อจะหนีจากชีวิตที่รู้สึกเหมือนตกนรก แต่ยิ่งวิ่งก็ยิ่งเจอบ้านที่ไม่มีประตูอยู่ตรงหน้า บ้านที่ผมคิดว่าคือสวรรค์ แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ก็เข้าไปไม่ได้สักที วันนั้น ผมยืนอยู่กลางสายฝน หน้าโรงพยาบาลจิตเวช ในมือกำจดหมายลาพักงานจากบริษัทใหญ่ที่ผมเคยภาคภูมิใจ คุณหมอบอกว่า ผมไม่ได้บ้า ผมแค่หมดแรงจากการเป็นคนเก่งมานานเกินไป คุณเคยรู้สึกไหม ว่าเราเหนื่อย จนไม่รู้ว่าเราเป็นใคร ทุกคนรอบตัวบอกว่าผมประสบความสำเร็จ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าในใจผมเหมือนถูกขังอยู่ในห้องว่าง ห้องที่ไม่มีประตูออก และไม่มีใครเคยเดินเข้ามา ผมเคยคิดว่า ถ้าผมไปให้ไกลพอ ถ้าผมทำงานให้หนักพอ ถ้าผมเป็นคนที่ดีพอ ผมจะเข้าไปอยู่ในบ้านที่มีความสุขสักที แต่ไม่ว่าผมจะพยายามแค่ไหน บ้านหลังนั้น มันไม่มีประตูให้ผมเข้าไปเลย มันเป็นครั้งแรก ที่ผมเริ่มสงสัยว่า หรือจริงๆ แล้ว ผมไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่ผมต่างหากที่เป็นคนสร้างกำแพงนั้นขึ้นมาเอง ผมชื่อพัดครับ ถ้าคุณเคยรู้จักผมในอดีต คุณอาจจะเห็นผมเป็นคนที่ชีวิตเพียบพร้อม มีโปรไฟล์ดี งานมั่นคง เงินเดือนสูง รถใหม่ บ้านสวย และก็รอยยิ้มบางๆ ที่คนชอบบอกว่า พี่พัดเก่งจังเลยครับ แต่เบื้องหลังความเก่งนั้น คือคนคนหนึ่งที่ไม่เคยหยุดวิ่ง ผมวิ่งตามเป้าหมายที่คนรอบตัวสร้างไว้ให้ ตั้งแต่เด็ก ผมถูกสอนว่าชีวิตที่ดีคือต้องมีบางอย่าง ต้องมีความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีเงิน มีคนรักที่ perfect ผมเลยพยายามเป็นคนที่ใช่ พยายามเป็นลูกที่ไม่ทำให้แม่ผิดหวัง เป็นหัวหน้าทีมที่ใครๆก็เชื่อถือ เป็นแฟนที่พร้อมดูแลทุกอย่าง จนบางครั้ง ผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความรู้สึกของตัวเองอยู่ตรงไหน ผมเคยกลัวการล้มเหลวจนถึงขั้น ถ้าผมเผลอพิมพ์อีเมลผิดสักบรรทัด ผมจะนั่งมองมันทั้งวัน รู้สึกเหมือนเป็นคนไร้ค่า แล้วก็พูดกับตัวเองในใจว่า แกมันแย่ แกมันห่วย โดยไม่เคยรู้เลยว่า จริง ๆ แล้วผมไม่เคยให้โอกาสตัวเองพักใจเลยสักครั้ง มีคืนหนึ่ง ผมนั่งคนเดียวหลังเลิกงาน จ้องกำแพงห้องที่เงียบจนน่ากลัว อยู่ดีๆ ผมก็ร้องไห้ ทั้งที่ไม่มีอะไรผิดพลาด ไม่มีใครตำหนิ แต่หัวใจมันอัดแน่นเหมือนคนที่พยายามแบกโลกทั้งใบไว้คนเดียวมานาน ผมไม่กล้าบอกใครว่าเหนื่อย เพราะผมกลัวว่าจะดูอ่อนแอ ผมไม่กล้าบอกใครว่าไม่มีความสุข เพราะกลัวว่าคนจะมองว่าผมไม่มีบุญคุณรู้จักพอ แล้ววันหนึ่ง ผมก็ล้มลงตรงหน้าลิฟต์บริษัท ล้มเพราะหัวใจมันหนักเกินไป ไม่ใช่เพราะร่างกายเลย ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ผมใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง หรือเพื่อให้คนอื่นมองว่าผมโอเค ผมมองหาความสุข เหมือนคนเดินหาบ้านในฝัน แต่บ้านหลังนั้นกลับไม่มีประตูให้ผมเข้าไปได้เลย จนวันหนึ่ง ผมเริ่มตั้งคำถามว่า หรือที่ผมหาไม่เจอ เป็นเพราะผมมัวแต่หาข้างนอก แต่ไม่เคยเปิดข้างในเลย หลังจากวันนั้น ผมตัดสินใจลาพักงาน แล้วไปอยู่เงียบๆที่บ้านสวนของหลวงลุงที่ต่างจังหวัด หลวงลุงเป็นพระที่วัดเล็กๆปลายหมู่บ้าน ท่านพูดน้อย ยิ้มบ่อย และดูเหมือนเข้าใจในสิ่งที่ผมยังไม่เข้าใจ บ้านที่ผมพัก ไม่มีประตู ไม่มีรั้ว ไม่มีกลอน ไม่แม้แต่ชื่อถนน มันโล่งจนผมรู้สึกแปลก แปลกเหมือนคนที่ชินกับการล็อกตัวเองไว้ในห้องแอร์มานาน อยู่ดีๆก็ต้องมาอยู่ในบ้านที่ใครจะเข้าจะออกก็ได้ ตอนแรกผมไม่สบายใจเลย แต่หลวงลุงพูดแค่ประโยคเดียว ท่านยิ้มแล้วบอกว่า บางบ้านไม่ต้องมีประตูหรอกโยม เพราะมันไม่ได้สร้างไว้กันคนอื่นเข้า แต่มันเอาไว้ดูว่าเรายังกลัวอะไรอยู่ในใจ ผมนั่งเงียบอยู่ตรงนั้นทั้งวัน เฝ้ามองต้นไม้ไหวตามลม ฟังเสียงไก่ขันจากหลังวัด ไม่มีเสียงโทรศัพท์ ไม่มีอีเมล ไม่มีการกดไลค์ ไม่มีอะไรที่บอกผมว่าผมเป็นคนสำคัญ แต่น่าแปลก วันนั้นเป็นวันแรกในรอบหลายปี ที่ผมไม่รู้สึกว่าตัวเองต้องเป็นอะไรเลย ผมเริ่มทำอะไรเล็กๆไปตามธรรมชาติ กวาดใบไม้ ล้างบาตร ฟังเสียงลมหายใจของตัวเอง แล้วอยู่ดีๆผมก็เข้าใจว่า ความสุขบางอย่าง มันไม่ต้องใช้ความพยายามเพื่อไขปริศนาเลย มันแค่อยู่ตรงนั้น ตรงที่เราไม่ต้องพยายามเป็นใครสักคน และผมก็เริ่มเข้าใจว่า บ้านที่ไม่มีประตู อาจไม่ใช่สถานที่ แต่อาจคือใจที่ไม่กั้น ไม่แข็ง ไม่สร้างเงื่อนไขให้ตัวเองอีกต่อไป วันนั้นเอง ผมไม่ได้พบคำตอบ แต่ผมเริ่มรู้ว่าการวางคำถามบางคำเหมือนการวางของหนักลงจากใจ และนั่นอาจเป็นประตูที่ผมเฝ้าหามาทั้งชีวิต โดยไม่รู้ตัว
อยู่ที่วัดนั้นได้สักพัก ผมเริ่มสังเกตบางอย่าง สังเกตว่าคนที่ดูสุขที่สุดที่นั่น ไม่ใช่คนที่มีคำตอบทุกอย่างในชีวิต แต่คือคนที่ไม่จำเป็นต้องตอบอะไรเลย ผมเห็นลุงแก่ๆคนหนึ่งขี่จักรยานผ่านมาทุกเช้า แกยิ้มให้ทุกคนเหมือนเป็นญาติ ผมเคยถามว่า ลุงทำงานอะไร แกบอกว่า ไม่ได้ทำอะไรพิเศษหรอกหลาน แค่หายใจให้วันหนึ่งมันมีความหมายก็พอแล้ว ตอนนั้นผมยังไม่เข้าใจหรอกนะ ผมเคยคิดว่าชีวิตมันต้องยิ่งใหญ่ ต้องมีความหมาย ต้องมีเป้าหมายสูงส่ง ต้องปีนขึ้นไปเรื่อยๆ แต่พอผมนั่งคุยกับหลวงลุงนานขึ้น ท่านพูดบางอย่างที่สะเทือนใจผมมาก พัด ถ้าโยมสร้างบ้านทั้งหลัง แล้วลืมเว้นที่ไว้สำหรับประตู โยมจะอยู่ในนั้นได้ไหม ตอนนั้นผมเงียบไปเลยนะครับ เพราะผมนึกถึงชีวิตตัวเอง ผมสร้างบ้านจากความสำเร็จ ปิดมันด้วยชื่อเสียง แต่งมันด้วยภาพลักษณ์ แต่ลืมเว้นที่ไว้ให้ตัวตนที่แท้จริงได้หายใจ หลวงลุงบอกว่า คนเราสร้างตัวตนเหมือนสร้างบ้าน แต่บางคนติดป้ายไว้หน้าบ้าน ว่าฉันเก่ง บางคนติดว่า ฉันดี ฉันสำเร็จ จนวันหนึ่งเราเดินเข้าไปในบ้านนั้นเองไม่ได้ เพราะไม่มีประตูเหลือให้เราเข้าจริงๆ พอผมได้อยู่กับธรรมชาติ ได้อยู่กับความว่าง ผมเริ่มรู้ว่าความสุขไม่ใช่การไปถึง แต่มันคือการวางลง วางความอยากเป็น วางความกลัวว่าจะไม่ใช่ วางการเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ผมเคยไขปริศนาโลกภายนอกมาตลอดชีวิต พยายามเข้าใจเศรษฐกิจ การเมือง กลยุทธ์ธุรกิจ แต่ผมไม่เคยมองกลับมาถามตัวเองว่า ผมเข้าใจความทุกข์ของตัวเองดีพอหรือยัง ความหลุดพ้นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าโยมมีคำตอบเก่งแค่ไหน แต่มันอยู่ที่ว่า โยมยอมไม่ต้องเป็นอะไรสักพักได้ไหม อยู่เฉยๆ แบบที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น วันหนึ่งผมนั่งหลับอยู่ใต้ต้นโพ ตื่นมาไม่มีเสียงใดๆเลยในหัว ไม่มีความคิดว่าต้องรีบทำอะไร ต้องวิ่งไปไหน แค่นั่งอยู่ตรงนั้นเฉยๆ แล้วก็รู้สึกว่า นี่แหละ คือบ้านที่ผมตามหามาทั้งชีวิต บ้านที่ไม่มีประตู เพราะมันไม่เคยปิด ไม่เคยกั้น แค่ใจผมต่างหาก ที่เคยไม่ยอมเปิดเข้าไปเอง ทุกวันนี้ผมยังไม่ได้กลับไปทำงานที่เดิม แต่ผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว ผมแค่ไม่ได้พยายามเป็นคนที่คนอื่นต้องชื่นชมอีกต่อไป และนั่นทำให้ผมมีความสุขแบบที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยในชีวิต ผมยังคงทำอะไรเล็กๆทุกวัน สอนหนังสือให้เด็กแถวนั้น ช่วยหลวงลุงดูแลวัด เก็บมะม่วงบ้าง หุงข้าวบ้าง ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีรางวัล แต่หัวใจผมเบา เหมือนบ้านที่ไม่ต้องมีกำแพงอีกต่อไป ผมเคยคิดว่า บ้านที่ไม่มีประตู คือบ้านที่คนภายนอกเข้าไม่ได้ แต่วันนี้ผมรู้แล้วว่า แท้จริงแล้ว มันคือบ้านที่เรากั้นตัวเองไม่ให้เข้า เพราะเรากลัวว่าถ้าวางทุกอย่างลง จะไม่มีอะไรเหลือให้ยึดถือ โยม บางทีความสุขมันไม่ได้อยู่ในบ้านหลังใหม่ แต่มันอยู่ในใจ ที่เลิกสร้างกำแพงซ้อนกำแพงใส่ตัวเอง ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองยังเข้าไม่ถึงความสุข ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ว่าไปไกลแค่ไหนก็ยังเหมือนขาดอะไรบางอย่าง บางทีลองหยุดวิ่งดูสักวัน หันกลับมามองว่าเราได้สร้างกำแพงอะไรไว้บ้าง แล้วค่อยๆวางมันลงทีละชิ้น บางทีคุณอาจจะพบว่าบ้านที่ไม่มีประตู แท้จริงแล้ว คือบ้านที่เราอยู่มาตลอด เพียงแต่ไม่เคยกล้าก้าวเข้าไปเท่านั้นเอง ถ้าวันนี้คุณยังวิ่งอยู่ ลองหยุดสักนิด แล้วถามใจตัวเองว่า ความสุขที่คุณหาอยู่ข้างนอกจริงๆ หรืออาจจะอยู่ข้างในมาตลอดก็ได้ บ้านที่ไม่มีประตู อาจจะเป็นหัวใจของเรานี่เอง